เขาไม่ได้ยินเลย ตายแล้วโว้ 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 ตูด
แต้ม
อะไร ไม่รู้ไม่ทราบได้ ไม่รู้ไม่ทราบได้ อะไร ตายแล้วเหรอ แพ้แล้วเหรอ น้องบีมแพ้แล้วเหรอ
ใช่
ไม่รู้ไม่ทราบได้ เฮ้ย สุดยอดไปเลย แพ้ น้องบีมได้ที่ 3
พี่แต้ม
ฮะ
เล่นโหมดทั่วไป
ไม่รู้ไม่ทราบได้
มาดูน้องพิมเล่นกัน
ไม่รู้ไม่ทราบได้ น้องบีมเล่นเก่งไหม
ไม่เก่ง
ทำไม
เล่นเก่งอยู่นิดนึง สายการยิงของ
น้องพิมไม่กดวิ่งไง ไม่รู้ไม่ทราบได้ อะไร
เข้าละ 11
ไม่รู้ไม่ทราบได้ อะไร
อ่ะ เล่นให้ดูแบบนี้เลย
ไม่รู้ไม่ทราบได้ ไม่รู้ไม่ทราบได้